สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับหนีภัยโควิดมาต่างจังหวัดพี่น้องเอ๋ยแต่ว่าก็สิได้รีบเข้าไปแล้วล่ะพี่น้องนะครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์รู้สึกว่า เริ่มระบาดหลายแล้วนะครับพี่น้องครับเอาละครับอย่าฟ้าวเว้าเรื่องโควิดนะครับตอนนี้อยู่ทงหน้าแดดแดดนะครับมายามพี่ยามน้องทางนครสวรรค์ยังบ่ทันได้กลับสิกลับมื้อแลงครับก่อนสิกลับ มื้อนี้นะครับเขามีโปรแกรมสิไป หาจับกบแบบวิถีชาวบ้านของพี่น้องทั้งพี่นะครับ เอาละครับมีไผแน่นั่นนะครับ
โอ้ดี
สวัสดีครับ นี่น้องเก่งกาจครับ
สวัสดีครับผมเก่งกาจเดอะคอมเมดี้ไทยแลนด์ครับหรือว่าช่อง YouTube แซบมหาศาลครับพี่น้องครับ
รู้สึกมีนายพรานมีใครบ้างครับทีมงาน
มีนายพรานนี่ครับวันนี้เราจะไปหากบกันนี่ครับพรานแล่งครับ
ครับ
สวัสดีครับ นี่ประจำช่องผมเลยเนี่ยเขาอยู่ประจำตลอดช่องแซบมหาศาล
ครับ
อ่าส่วนข้างหลังนี่พรานน้อยครับผม
โอ
นี่เสี้ยน้หาปลาหาปลาไหลหากบหาเขียดพี่น้องเอ้ย
ครับผม
เพราะมันจะเป็นนกหนูปูปีกบ่ผ่านที่นี่
ปาด
มหาศาล
แล้วข้างหลังมีใครบ้างข้างหลัง
ข้างหลังนี่
อ่าข้า
กันอยู่
ร่วมคุณคุณนายไหม
ข้างหลังมีใครบ้างข้างหลังเอา เอาจริงเหรอเนี่ย
เอาจริงค่ะ
โอ้ยไปไหนไปกัน นะครับอุปกรณ์เท่านะครับ
ไม่รู้จะได้กินน้ำแต่อยากไป
บรรยากาศดีๆพี่น้องครับ นี่แต่พี่แต่น้อง สักครู่นะครับ
ไปลูกไป
ไป
<laughs> นี่จับอีกนะระวังหายหลัง
จับดีนะ
เรือตาทำไมนั่น เอ๊ะสายก็มั่งแน่นะ อย่ามันเมีย
ไปพ่อ พ่อพันพันยังก็พ่อ
น้อยพลาดน้อย
พ่อพ่อน้อย พ่อพันน้อย
เอาไปแล้ว
นี่
ออกรถแล้วพี่น้องออกรถแล้ว
สุดยอดบรรยากาศเลยครับพี่น้องครับ
ฝ่ายกับไทยด้วยกันนะครับช่องปอยฝ้ายมาลัยพรก็ถ่าย
อันนี้พัน พันพันนี้ทำไมเป็นอาการอย่างเงี้ย
อันนี้พันง่อย
พันน้อยอันนี้พัน
ง่อย
พันง่อย เว้ย ไปครับพี่น้อง
บรรยากาศได้นะพี่นะ
บรรยากาศได้
เร็วอยู่ได้นี่เนาะ
เดี๋ยวเนาะ
แค่เขาว่าหันมาได้เด้อ
เดี๋ยวจะไปหากบครับวันนี้ครับ หาเบิ้งได้ว่าจะได้หน่อยได้หลาย
ซ้ายขวาป๋า
เนี่ยนั่นแหละ
โอ้สิ่งเท่าล่ะ
สิ่งครับสิ่งครับ
มีบอกว่ารถตำรวจบ่ละ
รถอย่างฮะ เออมีไม่เป็นไรนะ
ได้พี่น้องครับ
เอาพี่
หากบหากบผู้ไปชุ่มเนาะ
อยากอยากน้ำแดงจังเลย
อ้าวอยากไหม
น้ำแดง
แวะแวะร้านค้าไหมอ่ะ
น้ำมัน
ไอ้ เหินฟ้า แสดงว่าโบราณเติมไอ้ สองสอง
สองสองมาเด้อ
เออ
พี่น้อง เอฟ ซี มาติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บมหาศาลครับปล่อยฝ่ายไม่พ้องตรงนี้ครับ หลอกลากตกนะครับพี่น้อง นี่บ้านแบง หวานเลยครับ
โอ้ไปไหนไปด้วยเลยนะ อ่า
จับดีเด้อจับดีเด้อ
จับดีๆเด้อเราขับเร็วอยู่ดิ ฟาดขับเร็วเติบ
มากมาก
ไป
คือสิบ่ตายง่ายหรอกพี่น้อง
ว่าเดี๋ยวมาจีดู
อืมมันหันใจก็อิ่ม
จุดพ่ออยู่ว่าตะกี้สมัยเป็นน้อยเนาะ
เออ
โอ้โห
โอ้ย
หอดเลยบัดนี้ข้างข้างเลยบัดนี้
สุดยอดครับ ลูกลัง แสดงว่าลูกงอแงใช่ไหม
<laughs> ลูกลัง
มันลังเลย
เออ
โอ้บอกคำ มาเรียน
โอ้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 
<laughs> มันสิหงายหลังเลยยายสอนจับเนี่ย
จับดีๆเด้อจับดีๆเด้อ
เออ โอ้ยพี่น้องมันตรงหน้า เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว ป้าเดี๋ยวนะป้าบรรยากาศ
ไปเขาเลิกแห้ง
อีหยังเขาเลิก
ขอโพด
อ้ายเขาพูดอีหลีละโอ้ย
ตำหูดากเลย
ถึงยังไง
รถรถจอกรถจอก
เอามา เอาแล้วครับพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาฮอดหม่องหากบนะครับ ที่เคยได้นะครับเพิ่นเคยได้เพิ่นแต่ว่าบ่ฮู้วิธีหาของเพิ่นนะครับ อืมแต่ละจังหวัดก็หาบ่คือกันนะครับบรรยากาศดีดีครับพี่น้องอยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเอ่อบรรยากาศ
รถมันจำเมื่อวานเนี่ยจะหนีแล้วหวานก็เกี่ยวเมื่อวานเนี่ย
รอบข้างๆนะครับ อืมผักแว่น พี่น้อง ผักแว่นผักแว่น
รถรถทับรูมันเหรอคะ
เออ ไปนั่งเข้าร่มก่อนแล้ว
ไม่อ่ะ ก็จะตามหา
เออมีหอยวะ มันจะไข่เฮ้ยมีหอดไข่ ใส่มีหูมันบ่
หอยหอย เขาคือว่าไม่ไหม้อ่ะ
ผักแวน
เนี่ยไม้นี่ได้ปะ
เพิ่นเบิ่งเป็ด
ได้นะ
เดี๋ยวคันเพิ่นพ่อสิไปถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับเพราะว่าเฮาหาบ่เป็น
มันว่าห้อยรถมันมาทับอ่ะจัน
เออ นายผ่านไปแล้วนะครับ
เสียมมาขัวหอย ใจเมื่อกี้หอย
อืมมันก็บ่แม่นแนวหาง่ายเนาะพี่น้องเนาะ อ๋ออยู่ริมอยู่ข้างกันแท้นี่มันรูอะไรนี่ รูหนูรูปู นี่แม่น้องรูปูอ่ะ หนูหากินมั้ง กระท่อมน้อยทำใจ
ฟาง
ต้น
กลางทุ่งนาที่กระตา
ขี่กระต่ายต้นหว่าต้นหล่อง
ที่มองพักใจ
พี่น้องครับ
ชา
คมว่า
คนนักอาย จากใจ สาว หลบมานั่นนี่ตั้งแต่วันที่ไอ้หูข่าว
ลองมันแหละ
ว่าสิมีผู้บ่าวมาขอเจ้าไปแต่ง ดอก
แต่แต่แต่
น้ำตา ย้อย คือทอดหอยความหลัง ฮักอายเฝ้าถูกเขาพัง สิ้นหนทางแก้ไข
เรียนตัวเนาะ
เอาไม้เป็นปีกเขียนได้ก่อนกีฐานไฟ ว่ากระท่อม ทำใจ ติดเป็นป้ายให้คน อ่านนี่แหละพี่น้อง กบกับว่าใด
หากบกะบ่พอเฮ็ดจังได๋น้อ น้องลา ฮะ
นกหลายหลาย
นกกะลายเทละวา
บรรยากาศก็คงดี
อืม
เฮ็ดจังไดไอ้ปล่อยฝ่ายเฮาคือสิได้กบย่างมาดนเติบแล้ว สักตัวหนึ่งก็บ่ทัน มี
กะจังว่ากะจังว่า
<laughs>
นี่ละนะชีวิต มันนอก
ตามรอยพานแหลง
ยัง
ไปเบิ่งถ้าแม่บ่แม่นพอแล้วบ่
โอ้ยมีแต่ห้อยรถไถ
รถเกี่ยวเขากะสั่งมาเหยียบมายำ
เออ
มีแต่ห้อยรถ กบตัวหนึ่งกะบ่มี
แถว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 
มีเมนทับขาดป่ะนี่
เที่ยวก็พอ
เขียงใส่หอยไหมอ่ะ
อย่าเฝ้าทอ เด้อพ่อใหญ่
หากันนี่ที่เขียงใส่หอยนี่
พระเอ้ยเหม็นป่ะนี่มันเหม็นผัก
บรรยากาศก็
บ่เหม็น
ดี แดดออกผู้หลังคนก็สิว่าฮ้อน
อืม
แต่ว่ามันหน้าหนาวแดดกับความหนาวมันอยู่น้ำกัน อากาศก็เลยพ่อหมอ
เหล้าโคก
นี่แต่เราเขา
เหล้าโคก
ลูก
ลูกเขาลูกเขา
หมายความว่า ลูกเขา
โอ้ย
โอ้ยลูกนี่ต้องกลับเฮียนกลับบ้านไปนอนสองตื่นอยู่เด้อจังซี่
เราตายเราเด้อ
โอ้ยอันนี้ก็วิวดีนะครับ
เนี่ยบ่อไหลไปเลย
เนี่ย
ไปไหลเลยเลย
นี
นายพาน่นี่
เอาเอาเอาแหลมมาป่ะ
ไปแหลมมา
มันก็จะมีหอดปลานั่นแหล้วเนี่ย
ไอ้แล้วมาเลย
อันนี้จะนั่งรอตรงนี้
เออที่รักนั่ง
หูเย็นดีมาก
ปูเสือบนรถก็ได้นี่คุณ
อ้าว
นี่เละนั่งนี่
ดีจะตายมา
ไม่เจอแล้วต้องไปดู
ไม้ที่สองครับ
น่าจะอยู่อย่างเงี้ย
เป็นไงครับ นายพราน อืมลมหัวกุดพัดมาเวลาหน้าแล้ง ดอกสะแบง อุ้ยนกกันแม่นอยู่บ้านเฮานี่มันยัง
มองนี่ปลาไหลหลายครับ
เห็นปะ
อืม ผมไทยพี่น้องเบิ่งดูดูตัวช่องแซ่บมหาศาลผม
แม่นบ่ทั้งช่องอ้ายบ่ทันได้มี
ผมมาหาพันแรงมาดูครับ
คิดพอตะกี้เนาะ นกหลายจังสิ
แม่นบ่
เฮ้ย
สมัยเป็นยังน้อยมันบ่
อยู่บ้านเฮาบ่ให้มีให้หลายปานนี้เด้อ ไปพี่น้องครับ
อ่าพี่น้องติดตามกันเรื่อยๆพี่น้องเด้อ
ไป
พี่ไปไม่ไปฮะ
ไม่ต้องไปหรอกเจอแล้วเขาจะเรียก
อ่าเจอเดี๋ยวเดี๋ยวเจอจะเรียกจะตะโกนเรียก
มันต้องเจอแล้ววะอะไรเขาจะหายังอ่ะ หากบ
นครนั่นแหละ
ฮะ
เมียพานแรงเขา
โอ้ ทีมงานเราเหรอ โอ้นี่คือหนึ่งทีมงานเรานะครับ
เดี๋ยวมาแล้ว
ฮะ
ฮะ เอาเจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เร็ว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 
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอาละครับในที่สุดเท่ากับพ่อไม้นะครับ เป็นยังไงเป็นยังไงครับเดี๋ยวรอสักครู่ ไม่รู้นะครับอยู่ไม่อยู่ไม่รู้
โอ้โหเอาไม่ได้แล้วเก่ง
โอ้ลึกมากเลย
ลึกเหรอ
ลึกลึกลึก
สุดตะขอเลย
โอ้นี่ดูดิพี่ไม้อุตส่าห์วิ่งมาดูนะเนี่ยดูดิ
อุ้ยเสียงน้ำ
วิ่งมาดูนะเนี่ย
มันลึกมาก
ลึกเอาไม่ได้
มันลึก
ที่ลาที่ลามาถ่ายเอาเขาน้ำเนี่ย
เอา
ลึกจัด
เอาว่าได้หรอก
เอาไม่ได้ลึก
เฮ้ย
มันลึก
เสียงมันมีเสียงว่ะเมื่อกี้เนี่ย
มีเสียงน้ำด้วย
อ้าวแล้วเสียงเหรอคะ
มันลึกมันลึก
นี่ ลึกเอาไม่ได้
มันอยู่ในนี้แหละแต่มันลึก
เอา
มันลึกเอาไม่ได้
เอาดู
ดูนะลึกจัด
นี่ครับมันอยู่ในรูปู
ถ้ากลก็เหนื่อยตายแล้ว
แต่ได้ยินเสียงเหรอคะ
ไม่ได้
เสียงน้ำ
ได้ยินได้ยินได้ยินเสียงเออเมื่อกี้เนี่ย
ได้ยิน
น้ำไม่มีอยู่ในรู
ผมเชื่อนายพรานเลยเพราะว่านายพรานเขาไม่พลาดอยู่แล้ว
ไป แต่เราต้องเชื่อหน่อย
นี่แต่มันลึกเนี่ยที่มันอยู่ใต้ฝาง อยู่ใต้ฝางมันเป็นกระโปง
อืม
เป็นรู
อันนี้คือวิธีหาเขียด
ไม่ใช่เจอคุด
นี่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 
ครับ
น่าดู
ใช่แน่
เอาอยู่เลยเห็นตัวแล้วเนี่ย
เอาแล้วครับ
ไหนไหน
ใช่แน่เนี่ยรู้
อ๋อโอ้โห
ใคร
อ๋อ
เอาดูดูอย่างนี้ก็รู้ว่ามันอยู่เหรอ
เอาทำไมถึงจะรู้อะคะ
รู้เลย
โอ้มันอ้วนไว้
ไม่ไม่เห็นตัวกบนะเนี่ยแต่ว่ารู้ว่ามันอยู่เหรอ
ขาหลังมันเดี๋ยวเคลียร์ดินอ้วนไว้
เออใช่มันเขี่ยดิน
แล้วจะเอายังไงเนี่ยเอายังไงเนี่ย
นาน ก็กลเอา
ขุดเดี๋ยวขุด
เอาลองที่เอามาพอน้อยมา
เอาแล้วครับพอแล้วครับ
มาพาแรกมาลงไป
หลุมแรก
ใช่ดิ
ใช่เนี่ย
ได้อยู่เนาะ เอาแล้วครับ
มีตัวป่ะเราลองแย่
ถือไว้ให้หน่อย
อ๋อไม่รู้ว่ามัน
นายท่านเอาที่เรามาถ่ายอยู่
เขาต้องมาขุดเอาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อ่าฮะขุดทุกรู
ไอ้บางทีไม่ได้ขุดมีไหม
โอ้ออกไปแล้วนะอ๋ออยู่อยู่
เอา
เอารู้ได้ไงก็
โอ้
แทงลงไปก็รู้ว่าอยู่
เออเนาะทำไม
อ๋อเอาแล้วครับ
อะไรวะ
รู้ดีจังอะ
สันมันดัง
ก็นายพราน
อุ้ย
ฮะ
มันดิ้น
เอา
คลอกคลอก
รู้อีก
โอ้
เนี่ยขุดทุกตัวแหละ
ไม่ธรรมดาจริงพรานแร่ง
เราเราไปเจออย่างมาคุดจะดีแน่อย่างนั้น
อืม
สายตาเนี่ยโอ้โหมองเฉียบขาดจริงๆว่ะ
ก็น่า
รู้ว่ามันอยู่แล้วรู้ว่า
เออ
อืมจะหกหัวซะแล้ว
อืมเดี๋ยวใส่ อย่าพึ่งดิ
จะถกหญ้า
เอาแล้วนายพรานจะพลาดจะเถียงกันด้วยนายพรานเด้อ
ที่ก็อยู่ข้างๆกันนะเนี่ย
อืม
ทิ้งอยู่ข้าง
เอาเหรอ
โอ้บางทีเหรอ
อืมนี่ก็อยู่ข้างใช่
มันเป็นกลุ่มใช่ไหม
ฟันหัว
บาดมือ
ระวังมือกันเด้อ
บาดมือนะบาด
นี่ดึงมาแล้วเนี่ย
วะ
ดูครับ
เนี่ย
ใจเย็นนะครับ
เอาเดี๋ยวนะเอาค่อยๆนะค่อยๆนะ อ๋ออ้าวทำไมเหล็กของเรามันเป็นแบบดึงได้อย่างนี้เหรอ
ดึงยังติด
โอ้
โอ้เอามาเอาเอามาเอามานี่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 พี่น้องเอามายก
มาแล้วครับ ใสสวยอยู่นะ
ปูด้วยปู
โชว์หน่อยเร็วเร็วเร็ว
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ปูปูจะมีอีกใช่ไหม
อ่ะ
ยอด
เดี๋ยวรู้มัน
ที่รักถ่ายให้หน่อยดิ
รู้มันไม่มีปู
ไม่มีปูไง
เพื่อจะได้ทำปกเทป
นี่รู้มัน
เออ
ได้แล้ว หนึ่งตัว
โอเคครับ
นี่เนี่ยเยอะแยะไปเนี่ย
น่ะเยอะแยะ
อ๋อถ้าถ้าเจออย่างนี้แล้วจะจะเจอเรื่อยๆเหรอคะ
เอา
เดี๋ยวเจอเลยเลย
จะมีเพื่อน
อืม
โดยรู้โดนลึกกันดิ
นี่รู้มันเองไม่ได้อยู่กับลูก
อ่ะ
อืม
ได้หนึ่งแล้วครับ
เนี่ยคุยฝางเนี่ย
แล้วเราหาเราหาช่วยกันหารูช่วยกัน
ใช่ใช่
ไป
คุยฝางนี่เนี่ย
คุยเจอตัวอะไรขึ้น ขันอะไรละขวางขัน
ไปไป
โอเคครับพี่น้องครับหาหมายต่อไปครับถ้าเจอ
เจอแล้วนะ
ใช่พี่น้องเบิ่งเลย
โอ้เราก็คัดหาอย่างนี้เหรอตะคอย
อืมมันมันจะอยู่บางครั้งบางครั้งมันมันคุดอยู่ในนี้แหละจับตัวได้เลยไง ไม่เอว
ขัน
วางเลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นั่นนั่น
มามาครับมา
โอ้ผ่านแรงเจออีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก่อนแก่ก่อนมีเปล่า
เจอพันแรง พันไม่เห็นก็
อ่า
ออกไปแล้วบ้าง
อ่ะ
รู้ได้ไงว่าออกไม่ออก
โอ้น้ำมีอยู่
น้ำนี้
อืม
อ๋อถ้ามีน้ำก็คืออยู่
อ่าเยี่ยวมันไงตัวกระแทกก็
อ่ะ
โอ
เยี่ยว
้
เยี่ยว
มีเยี่ยวมีอะไรด้วย
นี่นี่รู้หนึ่ง
ไปบ้าง
เอออันนี้ก็ใช่อันนี้ใช่เนี่ย
เออเก่งมาก
ใต้บ้างใต้น่ะ
ผมเริ่มหาเป็นแล้ว
เออเก่งมาก
พี่รัก นี่
ได้
หันมาบอกกล้องนี้
ได้ปะ
เดี๋ยวดู
หน่อยบอก
ใช่
นี้ก่อน
หาเป็นแล้วผมหาเป็นแล้ว
ใช่
ผม
ไหนไหน
ใช่ใช่
หาเป็นแล้วผมเห็น
นี่นี่นี่
ผมเห็นหูแล้ว
เห็นหูแล้ว
ผมเห็นหูแล้ว
ใส่ลาย มันแม่นอีหลีดิ
แล้วมันจะอยู่ไหม
จักแล้ว
มันกบมันอหย่างกับปูมันอหย่าง
เออ
จักแล้วเป็นเบิ่งอีกเจ้านึง มาที่รักมาลุ้น
ถ้าถ้าเห็นตัวก็
ชมกล้อง
เดี๋ยวเอา
จับ
จางอันนี้ให้หน่อย
ไม่ต้องจับได้จับปูไปด้วย
เนี่ย
เดี๋ยวลองรัน
กุ้งไม่ได้กุ้งไม่จ๋าเลยเอาโทรศัพท์ไปมันไปกุ้งไหน
นี่เห็นตัวนี่
นี่
อ้าวเห็น
อ่า
ตัว
ตัวเนี่
อ่า
ถ่ายตัวถ่ายตัว
ย
ไหนไหนไหน
ใจเย็นเด้อ
อ่า
เอาที่เราไปเอา
โอ้โห โอ้ได้ได้เห็นเห็นเอ้ยจริงๆด้วยเว้ย
ไหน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 
อ่าอ่า
นอนขดอยู่ข้างในเนี่ย
ขอช่องนี้ด้วย
นี่นี่เออเออเออ
ไหนครับ
เอา อยู่ข้างในแหละเอาออกมาเป็นตัว
อืม
อ่าแล้วขอแก้วตะแคงออกค่อยๆเลื่อนมาเขาได้ถ่ายเที่ยว
ไหนล่ะ นะ
ค่อยๆค่อย
เอามือจับเอามือจับแล้วเดี๋ยวปูด้วย
ค่อยๆนะค่อยๆนะช้าๆช้าๆโอ้โหอันนี้ตัวตัวสวยด้วย
อืม เดี๋ยวนะ
อันนี้ตัวสวยว่ะเหลืองเหลืองว่ะ
เหลืองนี่มันแค่เหลืองจ่อย
เหลือง
แต่มันตัวไม่โต
นี่กบนาแท้
กบมีไอ้หนูปูมีป่ะ
กบนากบน้อยอยู่เนาะ
ไอ้เมียรู้มัน
โอ้สุดยอดพี่น้องเลยอย่าเพิ่งเอาใส่
เขาไปหาตะไคร่
ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่นะครับ
อ๋อรูนี้ที่ปอยฝ้ายอุตส่าห์เจอนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยยังไหล
รูที่ผมเจอ
พี่ พี่เจอไม่อยู่
ไม่มี
ผมเจอไม่อยู่
เนี่ยต้องลุ้น
นี่นี่นี่พี่น้อง
ไหนอ่ะ
นี่อ่ะ
อย่างนี้มันแห้งไปผมดูเองผมก็ว่าไม่น่าอยู่ว่ะ
อุ้ยรูเยอะ
ไหนอ่ะ รู้ไหมมันใช่ไหม ออกไปแล้ว
อันนี้ก็ใช่นี่
นี่อาจจะอยู่นี่
ฮะ
ตาเห็นไม่เห็นรูเข้าล็อก
โอ้ยออกไปแล้ว
เอ๊ะทำไมรู้ได้ยังไงว่าอยู่ไม่อยู่กันเนาะ
ออกไปแล้ว
สายตาความ
เออ
ตอนนี้ดู
อยู่ไหมนั่นยังอยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหม
อยู่วะ
ไม่ไม่ไม่ยายสอนนะยังอยู่ตรงนั้นอยู่ไหม
<laughs> ร่มรื่นเนาะ ร่มรื่นนี่มากอ่ะ พี่รักย่างไปฝุ่นไปร่มรื่นดีหน่อย หาหน้ามา
ไปช่วยเขาหา
หารูให้เจอละ โอ้ยภาพนี้สวยมาก เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งให้นะ เขียวชอุ่มพี่น้อง